สาวๆในกรุงเทพชอบใส่เสื้อที่ทำจากวัสดุธรรมชาติ แม้ว่าวัสดุนี้จะมีราคาแพง แต่ก็เบาและสบายมาก ให้ความรู้สึกเย็นสบายเมื่อใส่ผิวจะนุ่มขึ้นเมื่อใส่ด้วย ดังนั้นเสื้อผ้าที่ทำจากผ้าลินินมักจะมีราคาไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ บาทในห้างสรรพสินค้า เสื้อที่แนะนำวันนี้ทำจากวัสดุคุณภาพดีจากประเทศเบลเยียม ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของผ้าลินิน นุ่มกว่าผ้าไหมและไม่ใส่ได้โดยไม่ต้องกังวล นอกจากนี้เสื้อตัวนี้ยังมีการตัดเย็บแบบสามมิติ ซึ่งสามารถปกปิดไขมันได้อย่างง่ายดายหลังจากใส่มายังทำให้คุณลดน้ำหนักได้ ห้า กิโลกรัมอีกด้วย นักออกแบบของเราได้เลือกสีหลายสีทำให้สีผิวของคุณสว่างขึ้นได้ดีที่สุดหรูหราและทันสมัย สวมใส่ในฤดูร้อนและมีผลป้องกันแสงแดดได้ดี ไม่เสียรูปแม้จะซักด้วยเครื่องซักผ้าไม่ต้องรีดไม่ยับ วันนี้มหกรรมลดราคาครั้งใหญ่มีจำนวนจำกัดห้ามพลาด